ยาบอกว่ายังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยค่ะ ก็ ปลาตัวใหญ่มากนะคะปลาดุก พาคุณลุงมาดูปลานะคะพี่มาดูให้อาหารปลานะคะวันนี้ คนที่เขาใส่เพลงนะคะแล้วที่ผ่านเกณฑ์ก็คือส่วนมากจะเป็นเพลงบรรเลงนะคะแล้วก็ไปอัด ไปอัดมามากกว่านะคะไปอัดตามที่คลิปที่น้องพอเพียงแล้วก็อยู่อยู่กันแบบพอเพียงนะคะ น่ารักมากนะคะทุกท่านไปติดตามได้นะคะ เอ่อช่องคุณ ขอโทษพี่แมวด้วยนะคะตั้งใจจะไปดูพี่แมวอยู่แต่ไปไม่ได้นะคะ พี่น้อยบอกว่าคนใต้เหมือนกัน ตัวใหญ่มากนะคะ ได้หน่อไม้แล้วทำอะไรคะพี่แมว พี่จีก็บอกว่าขอตัวก่อนนะคะขอบคุณพี่จีมากนะคะแล้วก็พี่นักเดินทางนะคะก็เปิดตาให้นะคะก็ขึ้นของอยู่ในใน เฟซบุ๊ก นะคะ ก็อยากให้ผ่านชั่วโมงไปทุกท่านนะคะ ไปติดตามได้นะช่องคุณสุกัญญาที่นำเสนอเลยนะ สุกัญญานะคะก็มีทำอาหารนะคะที่อยากไปดูนะคะแล้วก็มี น้องพอเพียงนะคะทักทายยามค่ำนะคะส่งกำลังใจค่ะขอบคุณพี่ทองสุขมากนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะพี่ทองสุขก็มีไลฟ์สดอยู่นะคะทุกท่านไปติดตามพี่ทองสุขได้นะคะน้องบีเกมเมอร์สวัสดีค่ะสวัสดีน้องบีมากนะคะขอบคุณมากนะคะที่มาทักทายพี่นะคะ ขอบคุณน้องบีมากนะคะ ช่องน้องบีทายพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ ก็ เป็นอีกจุดที่สวยนะคะนี่เดี๋ยวติ๊กไปก่อนนะคะ มาช่วงเช้านะคะแต่ไม่รู้ว่าไม่ค่อยได้ สุกัญญา เสียงน่าจะหายนะเพราะว่าเราอยู่สวนสาธารณะยังไม่ได้มีไมค์มานะคะต้องใกล้ๆหน่อยนะคะ ขอบคุณมือกันนะคะลองดูว่าคลิปของใครนะคะแนวทางนะคะมีแนวทางไหนนะคะ ก็จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ไปด้วยกันนะคะถ้าน้องบีอยากกล่าวก่อนขอบคุณพี่สาวใหญ่มากนะคะที่ให้กำลังใจนะคะก็ขอให้ช่องพี่สาวใหญ่ปังๆนะคะเดี๋ยวเลื่อนเจอก็จะไปทักทายอยากให้ผ่านเร็วๆทุกท่านถ้าเราใส่นะคะเราก็จะไม่ผ่านเกณฑ์เพราะว่าตามกูรูที่เขาแนะนำคือเขาผ่านแล้วหรือพี่ๆที่ที่อยู่ในช่องระยะแล้วก็แนะนำก็คือเขาผ่านแล้วนะคะที่ พี่เมลนะคะทุกๆท่านนะคะที่มาให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวพี่น้องพี่น้อยก็จะมีไลฟ์สด ทุ่มนะคะโอ้ยภาพใกล้ๆนะคะก็มาไลฟ์สดสิบชั่วโมงเหมือนเดิมนะคะ ยอดก็ยัง ยังกระเตื้องไปเรื่อยๆนะคะแต่ก็ยังไม่เยอะมากนะคะก็ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ stream เร็วๆนะคะแต่ช่องเรียวช่องเรียวส่วนมากถ้า ถ้าไม่ได้ติดอะไรมากก็ทำ เดี๋ยวลองพาไป แมวสู้ๆค่ะ พี่แมวบอกไปซื้อกับข้าวนะคะ ขอบคุณพี่แมวมากนะคะ กลางคืนแล้วก็เลยมองไม่ค่อยชัดนะคะ พี่แมวพี่แมวก็สวัสดี พี่น้อยนะคะสวัสดีพี่แมว นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะที่มาทักทายนะคะเพื่อนๆในห้องก็น่ารักนะคะแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามานะคะ ชอบนะคะชอบแนวเพลงนะคะ แต่ก็พยายามลดลดลงมานะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะพี่สาวไทยพี่น้อยที่นี่ดีนะคะที่นี่ฝนไม่ตกนะคะ อ๋อขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะได้ยินแล้วนะคะ น่าจะเป็นที่สัญญาณเน็ตนะคะเพราะว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะแถวนี้อันไหนที่เราอยากไปดูแล้ว สามารถ บอกได้ยาก็บอกนะคะอันไหนที่บอกไม่ได้ก็ติดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปหาให้นะคะ ก็อรุณรัศมีบอกนะคะ อันนี้ขึ้นรูปสวยนะคะ สวยมากนะคะที่นี่ ไปหาพี่แมวไม่ได้แล้วก็มี เขามาตรวจงานนะคะแต่ว่าไปชมย้อนหลังให้นะคะพี่แมว ต้องต้องให้พี่แมวเอาค่ะตั้งใจจะไป ไปแล้วนะแต่ว่ามาติดงานนะคะแต่ถ้าไม่ติดงานรับรองเข้าไปแน่นะคะแต่ว่าทุกไลฟ์นะคะถ้าเอาสวยค่ะพี่เสียดายนะคะเป็นกลางคืน ขอบคุณพี่อรุณรัศมีมากนะคะอ๋อคุณพิสมัยบอกว่าพยายามศึกษานะคะไปไปให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ ทำลดลงนะคะก็จะไม่ผ่านก็ไม่ผ่านเพลงนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันเป็นสไตล์ตัวเองก็เลยอยากเก็บไว้นิดนึงกลัวเล่นตัวเองเล่นเราจะเครียดนะคะก็เลยสุกัญญาจะเป็นคล้ายๆแนวพี่สายนะคะสามารถผ่านได้ไวนะคะเพราะว่า เราไม่ค่อยได้ใส่เสียงเอฟเฟกต์อยู่แล้วนะคะก็ หมดแต่เราอยากไปเช็คแล้วก็ยังไม่มีติดอะไรนะคะแล้วก็รายได้มีสามเดือนติดแล้วนะคะ ยู เอส วิ่งอยู่นะคะแต่ว่า ช่อง อืมอันนี้พญานาคสวยมากอยากจะอัดไว้ แล้วก็ไปตัดต่อใน CapCut เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกครั้งนะคะ เราสามารถอัดเสียงธรรมชาติแล้วเราก็ไปตัดต่อเพื่อให้คลิปวิดีโอของเรานะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเวียนมานะคะ พี่พี่นักเดินทางยังลงของอยู่นะแล้วก็เปิดตาให้นะคะ ขอบคุณพี่นักเดินทางมากนะคะเยอะๆนะคะยาเจอยาก็จะดูให้เรื่อยนะคะ อยากให้มีรายได้ปังๆนะคะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ เพื่อนในห้องชิมอาหารได้นะคะ ของคุณลุงก็มีไลฟ์สดเอ้ยไลฟ์สด ของของพี่สายบางวันก็จะมีไลฟ์สดช่วงเช้านะคะหกโมงระยะถ้าตื่นทันเดี๋ยวก็ไปหน้าช่องรายได้ค่ะ มันจะเป็นขึ้นถูกเราเลยไม่รู้ว่าเราผิดตรงไหนนะคะ แต่ก็พยายามแก้ไปนะคะ วันนี้ก็ ไปเจอนะคะ ช่องที่ว่าคลิปวิดีโอเรามีคุณภาพระดับไหนไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิว เอ่อเป็นต้นไม้นะคะ จะไปดูรอบๆนะคะ พี่อรุณรัศมีแล้วก็เพื่อนๆที่มานะคะ ก็สู้ๆนะคะ ขอให้ช่องคุณคณิสรผ่านนะคะ เหลือแค่เหลือแค่หาเพื่อนเนาะ เยอะมากนะคะที่นี่ พามานะคะ เพราะว่าไลฟ์ในห้องไม่ไม่รู้จะคุยไม่เก่งเท่าพี่น้อยอ่ะ ข้อสองติดกันเยอะนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เสียงเพลงหรือเปล่านะคะ เพราะอายาก็มีเพิ่มนะคะอายาจำไม่ค่อยได้นะว่าช่องน้องบีมีอะไรบ้างนะคะ ก็ไปดูให้นะคะ คนไหนที่ฟีดมาบ่อยๆหรือมาบ่อยๆก็ไปดูให้ว่าตัวใหญ่มากนะคะ ได้หน่อไม้แล้วทำอะไรคะพี่แมว แต่ก็สู้ไม่ถอยนะคะว่าเกิดมาเต็มเต็มที่อยู่แล้วเพราะถ้าบอกว่าจะทำก็คือทำนะคะ พี่น้อยบอกว่าสู้ๆทุกท่านนะคะไงก็ไปติดตามฝากไปติดตามกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องคุณกิติยาพี่แมวพี่แมวเหมียววัชรีก็จะทำแนวอาหารนะคะ ถ้ายังอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ทักทายกันได้นะคะน้องบีเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวพี่ ออกจากไลฟ์ก็จะไปติดตามย้อนหลังให้นะคะ พี่ยังจำน้องบีไม่ได้นะคะคุณทองมีนะคะ คุณทองมีสี สีสาคำนะคะ ถ้าอยากอ่านผิดต้องขอโทษนะคะ คุณทองมี ก็ดูรัศมีแต่สวยค่ะ อ๋อไม่ใช่นะคะ ดอกไม้ปลอม อืม เหมือนของจริงมากเลยนะคะ ค่าที่ปิ๊งไอเดียให้ระยานะคะ จะได้มาถ่ายตอนเช้าน่าจะสวยนะคะ มันตรงนี้สวยอยู่ค่ะ แต่มันสู้ๆค่ะ ผ่านไปด้วยกันนะคะ ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากนะคะ พี่พี่วิไลพรก็ถ้าเรายังว่างนะคะ แต่ถ้าไม่ว่างก็ไปติดตามโพสต์ให้นะคะ เพราะว่าฟีดดันมาให้อยู่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ พี่กัญญาบอกว่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณสุกัญญาคุณสุกัญญามากนะคะ ชอบ ชอบคุณอรยาเต้นมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะอรยาเต้นอยู่ในช่องดำนะคะ